สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะน้องนาริต้า
จะได้รำถวายองค์พ่อปู่แม่ย่าเป็นสิ่งสักการะบูชา
ธิดานาคินนะคะ
การแสดงชุดต่อไปจาก
เทิดทูนบารมีองค์
ที่เคยไป
คุณริต้านะ
ปู่ย่าให้ปกปักรักษา
แสดงบวงสรวงงานปู่ปา
เป็นลำดับ
คุณริต้า
ริจิต
สืบต่อไป
จาก
สองครั้งแล้วนะคะ
คุณริต้าเคยไปแสดงที่งานบวงสรวงองค์ปู่
เป็นประธาน ขอทุกพระองค์ ทุกพยานปลีเปรมเกษมสำราญเบิกบานใจ ในประการนิสัย ลูกขอน้อมนำอำนาจบารมีแห่งพระองค์ ทรงโปรดเมตตาประทานพร ชัยมงคลมหามงคล ผ่านการวาดฟ้อนถวายท่ารำของข้าพเจ้าของน้องชัดชา พร้อมด้วยทีมงานนาคาภิรมย์น้องหนูนานาดน้อยนาคี จงบังเกิดเป็นมนตราบารมี แห่งองค์ศรีสุทโธ
น้องหนูนาเคยมารำบวงสรวงองค์ปู่แล้ว
องค์ย่าศรีปทุมมา ขายทรัพย์ เป่ามนต์ประทานพร ขอจงเป็นความสำเร็จ จงเป็นความรุ่งเรือง จงเป็นความมั่งคั่ง จงเป็นความมั่งมี จงบังเกิดเป็นโชคลาภเพิ่มพูน พั่มพูนทวี ขอจงบังเกิดมีธุรกิจการค้า การขาย มากมายงอกเงยกำไร สุขภาพร่างกาย สมบูรณ์แข็งแรง แก่อาจารย์ชัด อาจารย์แค่
อาจารย์ชัดอาจารย์เทพก็มานะคะ
พร้อมด้วยกัลยาณมิตรลูกหลานทุกคนทุกท่าน ด้วยเทอญ
สาธุ
การแสดงชุดต่อไปนะมาจากนะคุณริต้าธิดานาคีนะ สัญญาณชัดเจนกดหนึ่งให้หน่อยนะครับถ้าสัญญาณชัดเจนดีกดหนึ่งให้หน่อย
ชัดเจนอยู่จ้า ธิดานาคีนะคะ น้องไปรำบวงสรวง <coughs> ที่องค์ปู่ปาริจิตสองครั้งแล้วนะคะ น้องลิต้านะคะ สวยด้วยนะ ตัวจริงสวยมาก ช่องทีวีก็มาช่อง YouTube ก็เยอะนะคะ เป็นงานใหญ่มาก น้องลิต้าคนสวยนะคะ ไปลำลานหลวงปู่ปาริจิตนาคราชสองปีซ้อนแล้ว
เมืองแก้ว อัญชัน
ด้วยเดชะพระเวสสิทธิศักดิ์ ทัพวิสนุรักษ์รังสรรค์ เกิดเป็นกัลยาวิลาวัน งามวิจิตรพิสพันธ์ ขวัญตา งามพักยิ่งชั้นมหาราช งามวิลาศล้ำนามในดวงสา งามเนตรยิ่งเนตรในยามมาร งามนาสิกล้ำใน ดุษฎี งามโกศงามกัน งามปลา ยิ่งนามในนิมา ราศี งามเกศยิ่งเกศกัลยาณี อันมีในชั้นนฤมิต ทั้งหกห้องฟ้า หามิได้ ด้วยทรงวิไลลักษณ์ ไพจิตร ใครเห็น เป็นที่ เพ่งพินิจ ทั้งไตรภพจบทิศไม่เทียมทัน
น้องริต้าตัวอ่อน
หัตถายอสิบนิ้วประนมแล้ว ถึงสิ้น ตั้งอยู่ มาลา ยกบูชาทาน ศิลการกราบไหว้ ต่อองค์ พระสัมมา ไหว้ต่อองค์เทวา น้อมบูชาองค์พระ อีกทั้งแดนดึงดาว สวงสวรรค์บันดาลใหญ่ ย่อก่อนก้มกราบไหว้ ปู่ย่าใดให้ทรง บ่ลบมาสู้ผู้ข้าฟอนสอดสั่งระลึกจิต หม่อมชูข้ามทศพุทธ ราชธรรมนำพากา ลูกสิขอถวายฟอนถวายก่อนฟอนบูชา ปันเทวานาคานา ได้สู้ตน เป็นมนต์ แน่เด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ น้องริต้าก็รำจบแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ ฝากดูย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ ดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยจ้า อยู่กับสมร ชาแนลจ้า น้องริต้าคนสวยจ้า น้องเขานิสัยดีด้วยนะคะ น้องริต้า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า น้องริต้ารำได้สวยมากอ่อนช้อยนะคะ ขอบคุณเด้อจ้าขอบคุณนะคะ แค่นี้นะคะ เอฟ ซี ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้า